ไงครับทุกคน สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาทุกคนไปเล่น พี วี พี แล้วก็ไปกับตัวละครเพนเนาะซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปกับตัวละครเพนแขนสั้นนะ หรือว่าเพนร่างปกตินั่นเองนะ ตอนที่ว่ายังไม่เป็นเพนเสื้อขาดนะ หรือเพนร่างธรรมดาไม่ใช่เพน เอส อาร์ นั่นแหละนะ ก็ที่ว่าผมเรียกมันเพนแขนสั้นก็เพราะว่ามันเป็นฉายาของตัวมันนะ เวลามันตีธรรมดาเนี่ยระยะการตีมันสั้นนะเราก็เลยว่าอ่าเรียกว่าเพนแขนสั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกับตัวละครนี้กันเนาะ ก็ตัวละครนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่เก่าแล้วก็เป็นตัวละครที่นานแล้ว แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ burst damage ได้แรงมากๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปเล่นให้ดูเนาะ ก็อ่าวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปกับ skill เพิ่มจักระนะ ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะเล่นกับ skill อะไร <laughs> เป็น skill เพิ่มจักระนะ ก็คือใครหลบใครกดท่อนไม้นะ ผมกดเพิ่มจักระผม ulti แล้วก็อย่าอ่า ulti burst อย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคัมภีร์เสริมสัตว์อัญเชิญแล้วก็ตัวละครเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ย ผมอยากฝากทุกคนนิดนึงนะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอของผมเนาะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมปะในรอบแรกของเรานะ มาดูกันว่าเราจะเป็นเจอตัวละครแบบไหนกันนะ มาแล้วนะ อูมากันในรอบนี้เราก็เจอไอโอบิโตะตัวนี้เลยนะ แล้วตัวมันวิบวับอ่ะ แล้วเราแม่งช้า เออตัวเรามันช้านะแต่ว่าเขาวิบวับอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะดูกันว่า ไอ้รอบนี้จะดูกันว่าผมจะเล่นกับเขาได้ไหมนะ ขอแค่อย่าโดนผมดูดแค่นั้นแหละ โดนดูดคือจบนะบอกก่อน โดนดูดคือจบ นี่ไง อืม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 เอาละเอาละลุกเอาทำอะไรทำอะไรไหนไหนทำอะไรสิ ไหนทำอะไรสิทำอะไรนะโอบิโตะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วโดน โดนดูดทีนี่คือสะดุ้งนะทุกคนนะ โดนล็อกทีอะนี่ไงล่ะ คิดว่ามีคนเดียวหรือไงนะครับ บึมบึมปึ้ม นี่ขอดูหน่อยนะอ่าเราไม่รีบ นี่ เราไม่รีบ บึ้มนะโอเคนะ <laughs> ก็เล่นเล่นกับเขาไปเถอะเล่นเล่นหน่อยนะ เห็นไหมเขาส่งยิ้มให้เราแล้ว รอบนี้นะซากุระบอกเลยยังไงก็ไม่รอดนะ อย่าโดนผมเล่นก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะ อืมอืมเอาละ เอาละนะครับ ไม่รอดซากุระเอ๋ย ผมบอกแล้วผมมาแนวนี้นะครับ <laughs> ดูไม่ทัน ทุกคนเมื่อกี้คือเราโดนหอยเว้ยหอยมันทำให้เราชะงักไปพักหนึ่งนะแล้วมันจะทำให้เราแบบทำไอ้สิ่งพวกนี้ไม่ทันนะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะอ่ามันเหมือนจะแบบทำให้เราจังหวะชะงักไปนิดนึงอ่ะไอ้ตัวหอยอ่ะนะครับถ้าเราโดนนะบึ้มโอเคนะแต่ดีที่ว่าเขาตีพลาดไม่ใช่ดิมันหลุดคอมโบเพราะว่าตัวเราลอยต่ำเกินไปแล้วซากุระมันจับไม่ได้อ่าไอตีปกติซากุระมันจับไม่ได้ถ้าลอยต่ำเกินไปนะโอเคเดี๋ยวมารอบนี้ก็นารูโตะใช่ไหม เมื่อกี้เราจะแบบไม่พลาดแบบเมื่อกี้ละ บูม หืม อืมนี่แน่ skill สองนะครับบึ้ม อ่าฮะ โอ้ขอดูหน่อยนี่ นี่ นี่ เอาไปให้ <laughs> อ๋อ โอเคอืบบึ้มอ่าเรียบร้อยนะครับแม่ เป็นไงทุกคนอุ้ยเชื่อได้ อะไรของมันไม่รู้นะแต่ว่าเท่นะเพนมันเท่อะเออตัวมันเท่เนาะอ่าโอเคเปิดได้เปิดได้สวยนะเปิดได้สวยถือว่าดีนะรอบนี้เนี่ยอ่าวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเจอสีสันกันเยอะหน่อยนะเพราะว่าผมจะเล่นสายเกียน <laughs> โอเคไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยไม่รู้ว่าจะเกียนไปถึงตอนไหนนะเอออาจจะเจอคนตึงก็ได้นะ โหรอบนี้เรามาเจอรุ่นสองพีผมละท้อเลยกับไอ้พวก skill ไกลๆเนี่ยนะฮะโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นอ่า ได้หรือเปล่านะรอบนี้นะครับรุ่นสองผีโอโลตัวแข็งใช่ไหมตัวแข็งนี่ก็ ผมคิดว่ามันค่อนข้างน่าจะเข้าทางผมนะ เข้าทางไหมล่ะ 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 นี่แน่ อืมเลือดหาย แอะ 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 เอาละ เอาละ แผนการผมมัน success เลยทุกคนเอ้ารูปหัวเหรอรูปหัวเหรอรูปหัวเหรอนี่ นี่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 เป็นไงล่ะโอโลใช่ไหมมาดิ นั่นน่ะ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 
苦し
นี่แน่ เออ รูปหัวใคร รูปหัวใครมานี่มานี่มานี่ อ่ะผมยอมโดนนะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน โอเค โอ้โห เมื่อกี้ผมคิดว่าผมกะจะหลบไปแล้วมันจะไปเกิดข้างหลังเขาแต่ไม่ใช่นะ เออ มันมาเกิดแบบจุดผมเฉยเลยนะเมื่อกี้ โอเค นารูโตะเขาสั่นเชิญเขายังไม่เสียนะ เราเสียไปสองตัว เราเล่นแบบเอาอย่างเดียวอะเกมเนี้ย <laughs> ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น อืม ผมไม่สนใจ <laughs> ไม่รอด คือยังไงก็ไม่รอดทุกคนรอบเนี้ย ตาย บึ้ม <laughs> เจอเพน เจอเพนแบบนี้ไปผมปวดหัวผมบอกเลยนะ โอเคนะครับผม น่าถือว่าแบบ อ่าทำได้ดีนะ ทำได้ดี อะไรอะไรเนี่ย เราไม่เล่นด้วย <laughs> โอเคปะไปกันต่อนะครับผมสำหรับรอบต่อไปนะ โอเคมันก็สนุกดีนะแบบนี้เนี่ยฮะ <coughs> โอ้ยเจอมาดาระผีเว้ย อิทาจิผีแล้วก็ โอ้ยมาดาระผีเพิ่มจักระสายอันติเหมือนเราเลยนี่ แล้วก็อิทาจิผีแล้วก็อ่า หน้ากากขาว เอ้ยชายหน้ากากนะ มาดาระมาเพิ่มจักระเนาะ โอเค มา
使うか。
ทุกคนว่าทันปะ ดีนะยังไงนะโอ้บึ้ม เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยหนีแล้วหนีแล้ว เออ เฮ้ยถามถามจริงถามจริงถามจริง ถามจริงถามจริงเพียน เอาละมานี่สีทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย นี่แน่มานี่สีเมื่อกี้ทำอะไรจ๊ะ <laughs> โดนแล้วคราวนี้อิทาจินะถ้ามันทำอะไรผมไม่ได้สักอย่างเนี่ยสะท้อนก็ไม่โดนทำอะไรก็ไม่โดนนะผมมันติจบเลยเราดูนะ เอาละเอาละ เอาละ เอาละ เอาละนี่ไงล่ะ เรียบร้อย ไม่รอดไม่รอดไม่รอดอือหือ นี่แน่ นี่แน่ อ่าฮะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ล้อก็นอนบึ้ม ซินมาเทนเซ นี่แน่ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นนี่แน่นะครับผม สุดยอดเดี๋ยวรอบนี้เหมือนกันรอบนี้ผมจะเปิดไปด้วยอ่ากดหอยไปเลยกดหอยปุ๊บแล้วรอ ulti cooldown เสร็จรอ ulti cooldown ปุ๊บกด ulti นะครับแล้วก็วิ่งไปนะโอเคมันจะเป็นตามแผนของเรานะ <laughs> ไม่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร <laughs> เอาจริงๆอะทุกคนไม่ได้ทำอะไรจริงนะผมบอกเลยเนี่ยแบบเนี้ย สามสี่ห้านะหนึ่งสองนี่เนี่ยขออีกทีหนึ่งนะ บึ้ม
少しは痛みが理解できた。
สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลยนะเพนของเรานะครับ รอบนี้ โอเคนะแหมก็เกรียนเหมือนกันนะ ผมบอกเลย คือมันไม่ได้แทบไม่ได้ทำอะไรผมเลยอะจังหวะเมื่อกี้คือจักระหมดก็เรียบร้อยอะโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวไปกันต่อนะ กำลังมันได้ที่เลยนะไอตัวเพนตัวนี้นะครับ เราจะเจออุ้ยนารูโตะเอ้ยอาลีเรานี่อ่า รอบนี้ผมเป็นตัวร้ายนะเขาเป็นพระเอกนะครับ เป็นพระเอกในหัวใจเธอหรือเปล่านะฮะนี่มันอะไรกัน นะครับ อ่าฮะ ทันหรือเปล่านะครับ นี่แน่ มานี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คือผมดูดไปนะทุกคน เอาละเอาละ แบบนี้แบบนี้ก็สวยผมสิครับ อ่ะทำไมผมมันต่อผมได้อะ ทำไมมันถึงต่อผมได้ผมไม่เข้าใจทุกคน ช่วยอธิบายให้ผมฟังที บึ้มบึ้ม อ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้แขนสั้นไปนะโอ้โหแขนมันสั้นนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ผมน่าจะกด skill สองเร็วไปนะเลยมันหมดก่อนไงมันก็เลยอ่ารัว skill การโจมตีรัวไม่โดนนะเออผมก็ค่อยกะจังหวะมันไม่ค่อยถูกนะไอ้เพนตัวนี้ไม่ค่อยได้จับนะ รู้แค่ว่ามันสามารถทำแบบ ulti แบบนี้ได้ นี่ไงล่ะ <laughs> รู้แค่ว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ อืม หายนะหาย โอ้ ผมวิ่งมาขนาดนี้แล้วมันยังโดนอีกเหรอข้างล่างเลยนะ เออตายแล้วอ่ะทุกคนผมวิ่งมาข้างล่างเมื่อกี้ผมก็ยังโดนอ่ะโอ้โหเสียดายมากเลยนะโอ้ นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าพลาดไปนะรอบเมื่อกี้ ไม่ได้เห็นฉากพิเศษเลย นี่ นี่แน่ เยี่ยมไปเลยแหละครั้งนี้ทำได้ดีมากนะครับ อันนี้นากาโตะมากับตัวแข็งเหรอโอเคผมจะจับเขาแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยอะ รอบนี้เขาผมพุ่งไปเลย นี่ <laughs> สี่สามสองฮะ เอ้ยกด skill สองไม่ทันบ้าเอ้ย skill สองทันเมื่อกี้ผมน่าจะชนะไปแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ผมผมรู้สึกช้าอย่างเงี้ยมันหมดมันไปจริงจังกับเพนแล้วใช่ไหมฮะความจริงจังมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม นี่ไงล่ะฮะเจอชิซุยเป็นไงล่ะบึ้ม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  bye bye ปิดได้สวยนะครับชีซุยเรารอบนี้นะ อ่า เอก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้เลยนะโอเค มา ปึ๊บมาเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่ออีกสักอ่ากี่รอบดีนะครับอีกสักรอบปะ อีกสักหนึ่งรอบสองรอบนะครับโอเคประมาณนั้นแหละนะฮะอีกสักรอบหนึ่งรอบนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งเนาะโอเคก็ถือว่าจบคลิปเพนไปนะครับผมปะ มาดูกันว่าฮิดันรอบนี้จะโดนเราลูบหัวคมๆหรือเปล่าทุกคนเนาะ จัดให้เขาหน่อยนะครับจัดให้เขาหน่อย มากับ skill อะไรอ่ะเมื่อกี้เพิ่มจักระเหรอ โอ้โห แบบนี้หวานแล้วเลยอ่ะ อ๋อมาจาก skill นี้เอาละเอาละฮิดันจะทำอะไรฮะ จะทำอะไรแบบนี้ก็ตายสิครับอย่างนี้ก็อืมอืมแต่ว่าเขามีเกาะนะ เอ่อเมื่อกี้สัตว์อัญเชิญหนึ่งหางอ่ะมันจะเพิ่มเกาะให้เขานะเราก็เลย damage ไม่แรงนะครับผมอ่าประมาณนั้น อืมแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้อยู่นะครับคราวนี้นารูโตะเนี่ยเจอเราแน่นะครับอ้าวมาบ้วนปากใส่เราเหรอตกใจดิไม่คิดว่าจะทำได้ถึงขนาดนี้ใช่ไหมล่ะเพนอ่ะ อุ้ย ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมอยู่ล่างสุดเลยนะ อืม โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ไม่ได้อะเออคือผมงงจังหวะไอ้นารูโตะมันพุ่งมาคือเมื่อกี้ผมอยู่ล่างสุดเลยเว้ย นี่นะหายนะบอกก่อน ชึบ อ๋อ อ๋อ ไม่ให้รอดผมไม่ให้ใครรอดทั้งนั้น นะครับ ผมไม่ให้ใครรอดทั้งนั้นแหละนะฮะเสียสารเชิญไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะสามตัวคราวนี้แหละโดนแน่ โดนแน่มาดาระก็ไม่รอดผมบอกเลย มา <laughs> ดาระเอ้ยหัวเราะแล้วหัวเราะแล้วไม่มีอะไรทำมาดิ โดนอย่างเดียวไม่มีอะไรทำมาดิ หวานหมูหวานหมูหวานหมู อ๋อ ทุกคนรอดูนะดูนะดูนะ นี่ นี่นี่เน่นะครับไม่รอดนะไม่รอดเอ้ยขอโชว์หน่อยนะนี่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 เนี่ยลูบหัวลูบหัวลูบหัวตาเหล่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 ลูบหัว <laughs> เพิ่มความหัวร้อนไปในตัวนะครับสำหรับไอ้เพลงนี้โอเคนะครับผมอ่าทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายของเราแล้วเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะไปเกียนได้ไหมนะครับรอบนี้ไปเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยโอเคเมื่อกี้ ว้าวรอบนี้เราเจออิทาจินะอิทาจิเพนเฮ้ยเราเจอเพนเหมือนกันด้วยว่ะ อ่ารอบสุดท้ายเราเจอเพนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูนะเสื้อขาดกับเสื้อนี้ใครจะเก่ากว่ากันนะอิทาจิมาจาก skill ดินใช่ไหม เอาละเอาละ ไม่โดนก็สวยสิครับแบบนี้ รู้สึก ไม่นะ คนผมโดนเขาเล่นแล้วผมไปกดผมไปพลาดตรงที่ว่าผมเอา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  เอานะตายนะตายนะทำไปเล่นไปเนี่ยฮะ อืมตายนะตายนะทำไปเล่นไป เมื่อกี้เขาหมดไปแล้วนะกับสารเชิญตัวแข็งนะคราวนี้ก็จะเหลือเป็นละ นี่แน่โดนนะโดนนะล็อกทีนี่ร้องนะ <laughs> ล็อกทีนี่ร้องจริงนะทุกคนผมบอกเลย เนี่ยผมทำอะไรให้ดูผมไปวางสารเชิญเลยนะ แต่ไม่เอาดีกว่าวะไม่เอาดีกว่า
今見せよう。
เออ
神羅天征。
อ่ะอ่ะ อ่ะ ซึบ นี่แน่โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับหนึ่งยกโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับนี่แน่นะครับหายนะ <laughs> เลือดหายเลือดไหลเป็นน้ำเลยจริงทุกคนนะโอเคนะต่อไปมาละมากับลางใช่ไหมเดี๋ยวเจอเราอีกเจอเราอีกเจอเราอีกนะครับเจอเราอีกยังไงก็เจอนะฮะผมบอกเลยรอบนี้ มาดิ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ผมวิ่งเข้าไปจังหวะเมื่อกี้พอดีทุกคน <laughs> ก็ถือว่าความผิดพลาดของเราว่ะเนาะ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะทุกคนผมก็พูดไปเรื่อยของผมแหละไม่ต้องไปเชื่อหรอกนะ เออคนเรามันก็พูดไปเรื่อยได้นะไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> โอเคนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์มไม่มีอะไรหรอกนะเดี๋ยวรอบนี้เอาจริงแล้วนะครับ เออ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเดี๋ยวเอาจริงให้ดู เฮ้ยจะมาจับอะไรอ่ะ นี่นะ อืม เฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวแข็งผมหมดแล้วเหรอเฮ้ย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 มาละมาละ อ๋อ อ๋อ อ้าวเรียบร้อยนะแบบนี้ผมหลบไปเนี่ยผมได้ทุกคน ยังไงผมก็ได้ โอ้ คือถ้าการที่คุณทำแบบนี้นะ <laughs> มันไม่ถูกต้องนะ คุณจะมาคนตกกันตรงอันติอะไรไม่ได้นะครับ อ๋อ เนี่ยโดนแล้วมาละละโดนแน่รอบนี้ เดี๋ยวเขาอ่ากดซูซาโนโอมานะผมจะสวนด้วย skill สองของซิซุย เราดูนะผมต้องมือเร็วนะ เอาแหละฮะ ฮะ ฮะ เอาละ เอาละ อ่า เออโดนแล้วมาดาระเอ๋ยมาดาระเอ๋ยมาดาระเอ๋ย ลืม นี่ไงล่ะ จบแบบสวยๆ งามๆ ให้กับชีซุยไปหนึ่งยกนะครับผมอ่าเรียบร้อยนะ โอเคทุกคนนะครับ วันนี้ก็อ่าค่อนข้างที่จะสนุกนะในการเล่นเพนนะ เพราะมันเอาไปปั่นแล้ว damage มันแรงนะ แรงมากๆนะครับ จากที่ทุกคนเห็นผมบอกเลยว่าโดนล็อกทีนึงอ่ะคือแบบหายไปแล้วครึ่งครึ่งหลอดได้มั้งนะพอๆกับรุ่นสามเลยนะ โอเค วันนี้นะครับผมก็อ่าเล่นเพนให้ดูประมาณนี้เนะก็สนุกกันไปยาวๆเลยนะครับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็หากเมื่อรับชมจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขออภัยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ จะเป็นวิดีโออะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ เจอกันไปแล้ว